นี่ สูงขนาด
<laughs>
หก
เลิกอันนี้ดอกเห็ด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีครับ พามาหาเห็ดปาล์มครับพี่น้อง ตอนแรกเนาะสลุง
จ้า
สูตรเดิมเอาหมดพี่น้อง
เอาขาแล้วเนาะ ดอกสวยนะจ้ะ
ดอกสวยงาม นี่
ป้าดดอกนี่สาวลุงไม่ได้เห็นในปะตอมงามขนาดจ้ะพี่น้อง
ดอกพวกใหญ่ ดอกพวกใหญ่เลย
อืมแบบคนนะ
หมดกระหลาย ดอกสวย
เบิ่งดอกนี่นะพี่น้อง เบิ่งดอกนี่จ้า
โอ้ไม่เป็นไรเนาะสลุง เดี๋ยวเขาจะไปตัดตัดที่บ้านสลุง
ตัดนี่ก็ได้มันเป็นยังดอก
เก็บก่อน
มีบ่
นี่นี่ นี่ สวยๆเลย งามขนาดเนาะ
จ้ะ
ยังไม่หมดเลย
เลื่อยยัง ไหน
นี่
เอาสาวลงบ่ได้เห็นนะ บ่ต้องบ่เลื่อ
อืม อืม นี่
อืม
เป็นไข่ไง หากินยากแล้วนะพี่น้อง
เห็ดนาแรงเนาะหากินยากยากจ้ะพี่น้อง
เห็ดอะไรก็ไม่ค่อยเกิดพี่น้องเอ้ย
เห็ดปาล์มหรือเห็ดฟางนะจ๊ะ เนาะบ่ต้อง
เห็ดฟางปาล์ม
เห็ดฟางปาล์ม
เอาเรียกสองอย่างให้คล้องกันเลย
บ่ หลายเนาะบ่ต้อง กองนี่ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ป้า เบิ่งถอยน้องบ่ต้อม แป๊บนึง เองดอกบ่ใหญ่เลยจ้ะพี่น้องสองสามดอกตั้งย้อน สะลุงเห็นแล้วสะลุงออสะอ่อนบ่ต้อมเอาทางนี้ก่อนเบิ่นว่า
ปะมีแต่พี่น้อง จะมือบิดเอาแล้วพี่น้อง ทำความสะอาดที่บ้านดีกว่า ง่ายกว่ากันสลง
เอาเถอะพี่ บักจุ่มนี่จ้ะพี่น้อง บ่ต้อมตัวใดก่อน
อันนี้ก็ อือหืออือหืออือหือ
อืมแห่งเฮอแห่งเห็นพูดดิ อันนั้นน่ะ
อือหือ
โอ้ย
สะออนขนาดปอต่อ
นึกว่าบ่ต้องมีให้ถืออะไรจ้ะเดี๋ยวค่อยถม
ปอต่อไม่ถูกไม่ได้สะลุงเอ้ย
ข้างในวะ
งัดออกมาเห็นไหม ขี้ดิน
เอาเอาผ้าไว้ข้างเก่านะ เอาได้ อือหือ
ขี้ดินพี่น้องไง
พอป่ะเนี่ย พอป่ะเนี่ย
เนี่ยดอกนี้เอาได้ จะได้ของ ขี้ดินหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ตัดบ่
บ่ตัดแล้ว
เปียบ่ต้อง เอาอย่าเหยียบนะน้ำตีนนะเอาไว้ เอาไว้ต่างหาก เดี๋ยวใหญ่แล้วเราค่อยมาเก็บอีกเนาะ
จ้า
บึกนี่จ้ะพี่น้องจุ่มเนี่ย
ปกติจะใช้มีด ใช้ไม่ทันนะพี่น้อง
เก็บก่อน
เก็บก่อนยุงเยอะ ยุงหลายขนาดเราสรุป
จ้า
ดอกสวยเลย ต้มยำแซ่บแซ่บ
เอาได้เนี่ย ขาเอาได้นะ
โอ้ปวกกิน นี่นี่เอาดอกนี้
ปอกกินซ้ำบ่ค่ะ
เนี่ย โอ้ปวกกิน ตัดเลย อือหือ อืม
ปวกบ่
มดอะไร
บ่
มดบอกต้องไปตัดเอา ไม่ไหวเต็มมือแล้วเนี่ย
ดอกบังใหญ่เลยตัวนี้ ดอกเมื่อกี้เนาะ
ดอกใหญ่ขนาดเลย
ไม่เอาขา
แย่งกับมด อือหือมดเต็มมือเลยพี่น้อง
ตัวนี้นะ
นี่ก็เอาขา
ข้างล่างมีเนี่ย
มีเดี๋ยวเอาขาก่อน
เจ้าก็บอกง่ายขึ้นมาเลย ง่ายขึ้นมาเลย
เดี๋ยวมด มดมด เสียดายเนาะตะลงเนาะ
จ้าเสียดายบ้านก่อน
บาน เอาดอกนี้ก่อน
ข้างล่างมีอยู่
ดอกสวยๆ
โจมมาไหม นี่นะก้านตัวนี้โจมหมดสอง บึงโอ้ยช่อสวยนะจ๊ะพี่น้อง
นี่ สวยขนาดเลยเนาะสลุง
จ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง จะกองแล้วนะเขาเก็บเนี่ยสองกอง
สองกอง
อืมอืม
อืม เกือบแล้วเนาะ เอ้า หล่นไปในนั่นเลย อืมดอกสวย
หมดแล้วปะ เอาถมไว้มัน
เราเอาออกนะ
สามสี่ดอกเนาะ
ในดอกนี้ดิเนาะ
จ้า อืม บ่ได้ เสือซ้ำเนาะ เอาเป็นเอียงค่ะบ่ต้อม
ดอกสวย นี่นี่
อืม
เอาเขี่ยออกเมื่อกี้ดิ
บ่ ดอกใหญ่จ้ะพี่น้องดอกนี่ ยังขาวอยู่มันวะ
นี่ดิ
ยังขาวอยู่เลยจ้ะพี่น้องบ่ได้แดงเลยจ้ะ
อ๋อตรงดอกนี่
<laughs> ดอกมันใหญ่เนาะ
ดอกนี่
เต็มฝ่ามือเลย
เต็มฝ่ามือเลย
ได้หลายแล้วจ้ะพี่น้อง บอกต้องมาเบิ่งทางพี่ ป๊อดเสียดายบ้านหมดเนาะบ่ต้อมเนาะ มีตัวภูมิอยู่ปะเนี่ย
มีเลย ไว้นี่ก็พูดพูดพูดนู่นเลยฮะ
บ่ เอาเอาสักกัน เอาขาอีกแล้ว เสียดายบ้านหมดเนาะบ่ต้อมเนาะ
เสียดายบาน ขาก็เอาอย่าไปฉีก ให้น้องเชี่ยวช่วยฉีก
ทอดเนาะ
ต้มสุก ทอด
ชุบแป้งทอด
เจียวก็ได้เนี่ยขากัน
เจียวกระแซบจ้าพี่น้อง
ปิ้ง ปิ้งให้เหลืองๆหอมๆเนาะสลุง
จ้า
ปิ้งทำเจียว
นี่เพิ่นแดงแล้วเอาแตะขาเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า อือหือ
อย่าลืมนะแม่เจ้าก็ได้
เอาไม่ออก
ดอกภูมิ
ดอกภูมิแล้วทีนี้ไล่ดอกภูมิเลย สวย มา
จะลืมมึงหมดแล้วบ่
หมดแล้วมาเดี๋ยวมาสลุก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ที่ไหนดอกภูมิมาตัวใดก่อน
นี่เอานี่ก่อน
จะคือบ่เก็บดอกบานเอาก่อนเอาเอาขาก่อนเอาก่อน อืม
ขาเอามัดพี่น้องเลย
แซ่บคือเก่าเนาะเฮ็ดหนาแรงจ้ะพี่น้อง
นี่คือเขา
ป๊าดบ่ต้อง
อือหือ
ดอกสวยขนาดจ้ะพี่น้อง
ดอกสวยๆงามๆ
หมดแล้วบ่
ยัง โอเค
โอ้
เห็นไหมนี่ นี่นี่นี่
หมดแล้วบ่เนี่ย
มัด มัดแล้วมัดแล้ว เดี๋ยวต้องพาไปดูของหน้า
พูดนะ
แห่งหลายกว่านี้
สิได้ ลายอีหลีอยู่บ่สมคำเว้าอยู่บ่ล่ะ
อืม ต้องไม่ใช่คนที่โม้นี่ดอกแรกเอาก่อนเลย
ป้าดอกงามขนาดจ้ะพี่น้อง
นี่
ป้า นี่ขาวจั่วเลยอ่ะ
นี่ ที่โม้อยู่พอ นี่เดี๋ยวดูดอกนี้เดี๋ยวดูนี่
ป้าจุ่มนี่บ่ต้อง
เดี๋ยวดูนี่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 เป็นยังไง กี่โมงบ่ตะลุง ตะลุงบ่ต้องกี่โมง
ก็เดี๋ยวมาสิโม่พี่น้อง บัดมาเบิ่งเราบ่ได้โม่เด้อจ้ะ ตั้งสงสงอกอีหลี
บ่ต้องมันจะเป็นคนขี้โม้ขนาดนั้น จะพูดมากไปหน่อย
ขาขาอย่าลืมขาเด้อน่ะเด้อ
ขาไหน
ดี
เอา
เอาเลย
แดงขนาดนั้นแล้ว
เอา แซ่บคือเก่าจ้า เห็ดนาแรกเลยบ่ต้อมหายากเลยจ้ะ ยังกินได้คือเก่าเนาะ
สวยๆงามๆ
พี่ปลา แม่นความลาวได้เนี่ยบ่ต้อมเนี่ย
ไม่เชื่อบ่ต้องมาเชื่อไผ สามีสุดเลิฟเลยนะเนี่ย
เต็มตะกร้าจ้ะพี่น้อง เต็มตะกร้าแล้วจ้า เอาบ่ต้อมเนาะ
จ้ายัง
อยู่เลย
นี่ก็ยัง
เป็นแผ่นเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ มัน มันเลยแบบเนี้ย แม่ สุดยอด อืมไม่ได้โชว์พี่โชว์น้องเลยเมื่อกี้ เห็นแล้วเนาะ คุยลงคุยลง ธรรมดาพี่น้องยุคนี้ยุค หมูแพง
โลตั้งสองร้อยจ้ะ
โลสองร้อย กินเห็ดปลอดสารพิษดีกว่าพี่น้อง ผักเรายังหากินได้เนาะสลุงเนาะ
จ้า พี่มาต้อมมานะ
ไปหาต่อ
บ่ต้อมห้องไหวจ้ะพี่น้อง โอ้ยเสียดายบ้านมันออกบ่ต้อม
มาอีกแล้ว
บันอันบ้านๆมันนี่ก็ปิ้งตำแจ่วได้นี่นี่บ่ต้อม
คักรถแล้ว
พี่น้องเพิ่นบอกนะ
แซ่บรถแล้ว ขออนุญาตพี่น้อง
เอาแตะขาเนาะ
อันตคา
เบิ่งพี่น้องจ้ะ บานเบิดอันนี้เสียดายขนาดเลย
มีดอกตูม เอาดอกตูมก่อน เห็นดอกตูมเอาดอกตูมก่อน นี่ สวยเนาะสลุง
จ้าสวยเสียดายขนาดเลย
เอาไปดิ
เป็นไร
ดึงเอาขา ปอ
ดอกใหญ่เลย โอ้เสียดายขนาดเลย
นู่นนู่น ดอกบนก็บอกใหญ่
ข้างบนเขาบอก
อืม
เบิ่งจ้าพี่น้องดอกบางใหญ่แล้วข้างบน
บังขาดิ อันนี้ยังสวยอยู่
อือหือ ตัวนี้แห้งงามเอาตัวนี้ก่อนบอกเลยเอาตัวพด
อันนี้ก่อน
ตัวใดก่อน
นี่ก่อน
ป้าพี่น้องจ๋าเบิ่งดอกนี่จ้ะ เลือกแล้วดอกเห็ดอันนี้ ป้า
ผม
<laughs> เลือกอันนี้ดอกเห็ด
ดอกใหญ่ๆขนาดนี้
บ่คิดว่าสิใหญ่ขนาดนี้แม่นบ่ ป้าด เบิ่งเอาดอกต้อมสองดอกฮะดอกตัวนั้นก็ดอกตัวนี้
เห็นดอกใหญ่รุ่นนี้ก็มีแต่เห็นละโงกหมดแล้วพี่น้องเลย
เบิ่งนู่นดอกนะดอกนี้ยิบออกมานู่นนะสาวลุงก็บ่เคยเห็นนี่ดอกใหญ่กระดกระดอปะเนี่ย เบิ่งแม่พี่น้องจ้าแจ่วอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องสองดอกนี่ นอกบ่ต้อม
เออ อิ่มเลยแหละอิ่มเลยทั้งครอบครัวเลยพี่น้อง
ได้หลายขนาดเลย ได้หลายขนาดตั้งแต่เก็บอันเฮ็ดอันนี้มาเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้านี่มันจะไม่หมด นี่ นี่อยู่อันนี้เกิดกับดินเลย เห็ดฟางปาล์ม อืม ดอกสวยๆเนาะ
จ้าบไดแดงมันว่าข้างล่างอะ
ไป นี่ไม่ได้แดง
ยังขาวด้วยจ้ะพี่น้อง
หาต่อสรุป
อืมดอกจูมนั่นเนี่ย เอาขาไปแล้วเนาะ
ขาวแล้ว ดอกสวยๆไปหาต่อสรุป อืมว้าว
ทางบ้านตูมีแล้วอ้าวหักซ้ำบ่ต้องเอ้ย
หักทำ อันนี้แดงไหมเนี่ย แดงไหมเอาไม่ได้แล้วเนาะ
โอ้ แก่แล้ว
ดอกก็สวยเลย หาต่ออีกจักหน่อยเนาะสลุงเนาะค่อยมือเนาะ
จ้า จากดอกบ่ต้อง
นี่
โอ้เป็นจุ่มอยู่เลยป้า
ดอกเป็นเป้ง
ดอกใหญ่ๆเนาะ เป็นไข่ใหญ่ๆเลยอะ
ตัวละเจ็ดสิบแปดสิบเลยเนี่ยพี่น้อง ใหญ่ๆอย่างเงี้ย
รุ่นนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้
ผู้ข้างบนมีแน่
ไม่เห็นนี่ เห็นฝ่ามือเลยพี่น้อง
ล้นตะกร้าแล้วจ้ะ
พี่น้อง นี่ดอกก็ใหญ่
ป้อไข่บางใหญ่เลยบ่ต้องไหม
ดอกสวยขนาดเลย
จ้ะสวย มาแล้วบ่
มัน
มึงจ้ะพี่น้องมีแต่ดอกงามๆจ้ะ
มีแต่ดอกสวยๆ จก จกขึ้นมา ตัดออกเล็กน้อย ก็เป็นเศษซีนสวยงาม
หมดแล้วยัง
หาต่อเรื่อยๆสลุง อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย
นี่จ้ะพี่น้องสรุปผลงานของเฮาจ้าดอกบะต้อมล้นตะกร้าเด้อจ้า
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดกันใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เต็มตะกร้า
มื้อนี้ได้หลายขนาดเนาะบ่ต้อมเนาะ
เต็มตะกร้าพี่น้อง
ล้นหัวตะกร้าไปแล้ว
ดอกใหญ่
ดอกสวยๆงามๆดอกบักใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง ไป
หลายขนาด